ชื่ออะไรครับ
เมสซี่เลียบด่วน
เมสซี่วิน
เมสซี่แนนนี่ก็ได้ค่ะ
ผมเมสซี่เหมือน
キャプテンメッシ翼です。
กัปตันซึบาสะ
はい。
ไม่เอา ผลงานล่ะ
ลง 34 นัด 94 ประตู
เฮ้ย เก่งกว่าอีกนะ ไหนลองเล่าชีวิตส่วนตัวของคุณหน่อยสิ
ผมเปรียบผู้โดยสารเนี่ยคือลูกบอลเร่งลบขวานี่รถเมล์มาอย่างนี้เลยเดี๋ยวโอเคปะล่ะ
翼のコスプレをしています。
ในนี้เขียนว่าถนัดเลี้ยงลูก
ใช่ค่ะ ทำไมคะ ก็เลี้ยงลูกเหมือนกัน
ขอดูทักษะหน่อยได้ไหม
フライングドライブシュートだ。
ทำแล้วเนี่ย พร้อมแล้วเนี่ย มาเลย คุณมาทำไมครับเนี่ย
อยากเตะทีมชาติไทย
เฮ้ยแล้วนี่ถ่ายไปกี่คนแล้วเนี่ย834คน ตายดิ
เพราะเมสซี่เจคนต่อไปต้องได้เรื่องกว่านี้ SCG ชวนน้องๆอายุ 7-12 ปี โพสต์คลิปโชว์ทักษะฟุตบอล ร่วมกิจกรรม Finding the Next Messi J กับพี่เจชนาธิป เมสซี่เจคนต่อไปรอคุณอยู่ ติดตามกติกาได้ที่ Facebook SCG Sports